มากันที่นางเอกสาวนะคะ อย่างญาญ่าอุรัสยาค่ะ ที่ออกการแฮปปี้สุดๆ หลังจากที่ร่วมมือกับหนุ่มหมากปริญนะคะ วางแผนเซอร์ไพรส์ขอสาวคิมเบอร์ลี่แต่งงานสำเร็จ แต่ว่าเจ้าตัวก็เปิดเผยนะว่าแอบกลัวหนุ่มณเดชน์เนี่ยซ้อนแผนเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ นางเอกสาวญาญ่าอุรัสยานะคะได้เล่าโมเมนต์วินาทีซึ้งๆ ที่หนุ่มหมากขอสาวคิมเบอร์ลี่แต่งงาน โดยเผยค่ะว่าดีใจกับเพื่อนมากๆ จนน้ำตาซึมเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆ ซึ่งตนเนี่ยก็เก็บความลับเงียบค่ะกับแผนเซอร์ไพรส์โดยวันนั้นมีการบินจากนอร์เวย์มาซ่อนตัวหลังพุ่มไม้นานถึง 3 ชั่วโมงท่ามกลางอากาศเย็นค่ะ ส่วนคู่ของตนเนี่ยยังไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ก็ยอมรับว่าวินาทีนั้นเนี่ยแอบหวั่นเซอร์ไพรส์ซ้อน แต่ก็เชื่อค่ะว่าหนุ่มณเดชน์เป็นคนเก็บความลับไม่อยู่ค่ะ
ตอนที่กระโดดออกมาจากที่ที่แอบคิมมองแล้วก็แบบใครอะ พวกเราเนียนมากแบบตกใจมากว่าเราเก็บเป็นความลับได้ยังไงนานขนาดนี้คือไม่มีใครรู้เลยค่ะแบบรอบข้างไม่มีใครรู้เลยจริงๆวันที่พี่หมากจะขอจริงๆอะก่อนที่เขาจะขอพวกเราก็แบบกี้กี้กี้กระโดดกระโดดกระโดด happy มากๆก็คิมร้องไห้ไม่หยุดเลยแล้วดีใจดีใจมากๆค่ะกลับมาดูคลิปกันนะคะแล้วทุกคนก็นั่งแบบว่าน้ำตาซึมกันทุกคนเลย
จังหวะที่แบบว่า
อ๋อไม่
คิมก็มั่นใจอย่างนี้เหมือนกันว่าไม่ คิมเขาก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีคลิปเนี้ย
พี่ณเดชน์เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ค่ะรอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันค่ะ